ご飯の練習始めます。
สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูรัศมีตระกูลกุศรีนะคะ ในรายวิชาภูมิศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ ลักษณะนะคะทางกายภาพในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราก็มีเรียนไปบ้างกันแล้วนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ มีทั้งหมด 21 จังหวัดนะคะ ป่าไม้นะคะ จะพบป่าเบญจพรรณ ป่าเต็งรัง ป่าดิบแล้ง และป่าสนเขา ดินนะคะ เป็นดินทรายมีความอุดมสมบูรณ์ต่ำนะคะ แหล่งน้ำนะคะ ภาพแรกนะคะจะเป็นภาพแม่น้ำโขงนะคะ ซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักสำคัญที่ประชากรในพื้นที่บางบริเวณใช้ในการดำรงชีวิตนะคะ ภาพที่2เป็นแม่น้ำชีนะคะ มีต้นน้ำจากทิวเขาเพชรบูรณ์ตะวันออก แล้วไหลไปรวมกับแม่น้ำมูลนะคะ ภาพที่3เป็นแม่น้ำมูลนะคะ ซึ่งมีต้นน้ำจากทิวเขาสันกำแพงในจังหวัดนครราชสีมา ภาพที่4นะคะ แม่น้ำสงครามนะคะ มีต้นน้ำมาจากทิวเขาภูพานจังหวัดอุดรธานี ลักษณะทางกายภาพที่เป็นพื้นที่สูงทางด้านทิศตะวันตกและทิศใต้ของภูมิภาค ทำให้ทิศทางการไหลของแม่น้ำสายหลักในภูมิภาคไหลไปทางด้านฝั่งตะวันออกภูมิภาค ก่อนไหลลงสู่แม่น้ำโขง ภาพที่5นะคะ ทะเลสาบหนองหานนะคะ แร่นะคะ มีเหล็ก ยิปซัม ทองแดง เกลือหิน และฟอสเฟตนะคะ ลักษณะกายภาพที่ส่งผลต่อแหล่งทรัพยากรและสถานที่สำคัญในภูมิภาค เป็นที่ราบสูงนะคะ มีป่าไม้หลายชนิดผสมผสานกัน ส่วนใหญ่จะเป็นป่าเต็งรังและป่าเบญจพรรณ มีทรัพยากรสัตว์ป่าน้อย ภาพแรกนะคะ ภูกระดึง จังหวัดเลย บริเวณผาหมากลูก นักท่องเที่ยวนิยมมาชมดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า ภาพที่2 ทะเลบัวแดง บึงหนองหาน กุมภวาปี จังหวัดอุบลราชธานี ดอกบัวจะเบ่งบานช่วงฤดูหนาว ภาพที่3 ผาแต้ม จังหวัดอุบลราชธานี อยู่ใกล้กับแม่น้ำโขง มีภาพเขียนประวัติศาสตร์ เป็นจุดที่ชมดวงอาทิตย์ขึ้น ภาพที่ 4 เขื่อนลำตะคอง จังหวัดนครราชสีมา มีทิวเขาโอบล้อม ช่วยกักเก็บน้ำไว้ใช้หน้าแล้ง ทุ่งกุลาร้องไห้ จังหวัดร้อยเอ็ด จากพื้นที่แห้งแล้งปัจจุบันเป็นแหล่งปลูกข้าวหอมมะลิชั้นเยี่ยม ถ้าเป็นน้ำตกนะคะ จะมีน้ำตกเหวนรกนะคะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ น้ำตกห้วยหลวง จังหวัดอุบลราชธานี สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ทางธรรมชาติ จะมีเขาใหญ่นะคะ วังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ภูหลวง ภูกระดึง ภูเรือ จังหวัดเลยนะคะ เราก็มาถึงแบบฝึกหัดกันแล้วนะคะ แบบฝึกหัดนะคะอยู่หน้าที่ 3 ข้อที่ 2 นะคะ ติดแผนที่ แสดงลักษณะภูมิประเทศของภูมิภาคของตนแล้วตอบคำถามนะคะ ภาพนี้นะคะเป็นลักษณะภูมิประเทศของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ จากแผนที่ให้ข้อมูลภูมิภาคใด เฉลยนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ข้อที่2นะคะ จากแผนที่ภูมิภาคนี้มีอาณาเขตติดกับภูมิภาคหรือประเทศใด เฉลยนะคะ ทิศเหนือติดต่อกับประเทศลาว ทิศใต้ติดต่อกับประเทศกัมพูชา ทิศตะวันออกติดต่อกับประเทศลาว ทิศตะวันตกติดต่อกับภาคกลาง ต่อไปนะคะข้อที่ 3 จากแผนที่ภูมิภาคนี้มีลักษณะภูมิประเทศเป็นอย่างไร ภูมิประเทศอย่างไร เฉลยนะคะ มีลักษณะภูมิประเทศ เป็นที่ราบสูง มีแอ่งที่ราบตรงกลางได้แก่แอ่งโคราช และแอ่งสกลนคร พื้นที่ด้านตะวันตก และใต้ของภูมิภาค เป็นทิวเขาสูง ตอนกลางค่อนไปทางเหนือ ของภูมิภาคมีทิวเขาภูพาน ทิวเขาสำคัญในภูมิภาคได้แก่ ทิวเขาเพชรบูรณ์ ทิวเขาภูพาน ทิวเขาสันกำแพง ทิวเขาดงพญาเย็น และทิวเขาพญาและทิวเขาพนมดงรักนะคะ วันนี้นะคะเราก็เรียนกันเพียงเท่านี้นะคะ เรามาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย